ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมและยินดีต้อนรับสู่ช่องโทโมคาชิกับผมนายเรหรือว่าโทโมคาชินั่นเองครับวันนี้เรากลับอยู่กันในเกม Fate Grand Order นะฮะวันนี้ฮะมันเป็นวันที่เรียกได้ว่าพิเศษมากนะผมว่ามีการเข้าถึงตู้ใหม่จริงๆเข้ามาได้หลายวันแล้วนะครับผมแต่ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นตู้ที่เรียกความฮือฮาให้กับ Fate Grand Order อีกครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือมีเกมฮะเนี่ยผมเกมสามารถเนี่ยขึ้นแซง Fate มาตลอดเนี่ยผมจริงๆ Fate เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเกมที่น่าจะดังที่สุดในญี่ปุ่นแต่ทว่าพอเกมม้าออกมาเนี่ยมันก็เกมม้าเนี่ยมันดังตลอดใช่ไหมทว่าพอตู้นี้มาครับ Fate ก็ได้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งครับใช่ครับตู้ที่ผมกำลังมาถึงนี้ก็คือตู้นี้นั่นแหละครับเป็นตู้ที่ผมไม่รู้รายละเอียดมากนะแต่ว่าน่าจะเป็นตู้ที่มาเพื่อการมาของ Lostbelt 6 นั่นเองซึ่งผมยังเล่นไม่ถึงผมไม่สามารถพูดได้ว่ามันจริงหรือเท็จนะครับแต่ว่าตู้นี้ <laughs> ตู้นี้ไม่ใช่ตู้นี้เนี่ยครับมีความพิเศษที่อยากจะเปิดมากนะผมหมายถึงมอร์แกนไม่ใช่ครับกาเวนครับ <laughs> ผมอยากได้กาเวนครับผมว่ากาเวนเท่และน่ารักครับ <laughs> รู้สึกว่าชอบผู้หญิงแบบนี้ <laughs> ก็จริงๆถามว่ามอร์แกนมันน่ารักไหมก็น่ารักนะแต่ว่ามอร์แกนอ่ะเธอเป็นตัว limited ด้วยเนาะแล้วก็เป็นตัวที่เหมือนกับกวินนะครับตัวฉลอง5ปีเป๊ะเลยคือถ้าเกิดอัพสุดเนี่ยภาพของทั้งสองเนี่ยจะสามารถต่อกันแล้วมันเหมือนกันมากครับ ถ้าว่ากาเวนเนี่ย กาเวนหญิงนะจริงๆเขามีชื่อว่าอัศวินพลายกาเวนนะครับเพราะว่าผมขอเรียกกาเวนแล้วกันเนาะกาเวนหญิงเพื่อจะได้ง่ายเนาะก็นั่นแหละครับก็คือ1เลยเป็นตัวธรรมดา2เลยเป็น4ดาวและ3เลยก็คือน่ารักและโคตรเท่นะครับอยากได้มากเลยนะฮะเอาละผมจะมาเปิดในเพชรประมาณ256 เมตรนะครับผม <laughs> แหมลิ้นพันเอาไปผมจะเปิดใน256 เมตรนะครับผมเรียกได้ว่าเยอะกันมากพอสมควรก็คือถ้าเกิดสมมติผมแล้วผมพูดก่อนระหว่างทางถ้าเกิดสมมติผมได้กาเวนหญิงมานะครับผมไม่หยุดนะ ผมไม่เหมือนตู้อุชิกาวารุไอ้นายนั่นนะผมจำไม่ได้แล้วนะผมไม่หยุดนะผมบอกก่อนผมไม่หยุดเพราะว่า คืออยากได้มากนะครับคือ อยากให้ตัวเนี้ยเป็นตัวหลักผมเลยอ่ะเพราะงั้นก็คือถ้าได้ซ้ำคือเปิดหาซ้ำแน่ไม่ต้องห่วงส่วนหมอแกนครับถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับทุกคน let's go นะฮะแล้วก็มีตั๋วอีก30ใบผมลืมบอกไป <laughs> มีเพชร256 เม็ดกับตั๋ว30ใบนะครับผมเรียกได้ว่ามาเพื่อทุ่มตู้นี้โดยเฉพาะเลยนะผมต้องบอกก่อนนะผมว่าเพชรกับตั๋วเนี่ยผมอะดองไว้นะครับไม่ได้เติมเนาะผมบอกไว้ก่อนเพราะผมเติมเกมญี่ปุ่นแบบเฟสไม่เป็นนะครับเพราะงั้นนั่นแหละครับของฟรีทั้งนั้นครับทุกคน <laughs> เอาละมาโฟกัสกันที่เกมดีกว่านะ เอาละครับประเดิมใบแรกด้วยความเกลือเนี่ยผม3ดาวเนี่ยครับโอ้โหสุดยอดเกมนี้เกลือจริงๆโอ้โหตัวซ้ำไหมฮะแลนเชอร์ เฮ้ยไม่ซ้ำโอ้โหถ้าซ้ำนี่บอกเลยว่าขำกากนะฮะ ดีละดีละมา ต่อเลยดีกว่านะครับ ตูมนะครับ มาแล้วครับใบที่3แต่มันค้าง เป็นแลนเซอร์โห แต่ผมว่า <laughs> เปิดคลิปมาดีแต่ว่าผมว่าผมต้องรีคอมใหม่แล้วเดี๋ยวรีคอมใหม่นะทุกคน นะ แหมแย่จริงๆนะขออภัยด้วยครับแต่เดี๋ยวรีแป๊บหนึ่งเนาะ มา ตัวที่4นะครับผมเป็นเซอร์วันอีกแล้วนะครับผมเหมือนจะดวงดีนะเพราะว่ามันมี4ดาวโผล่มาสักตัวเลยทีเดียวครับคูลินฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำไมถึงเยี่ยมนะผมเพราะว่าคูลินเหมือนจะโดน เปลี่ยนแอนิเมชันปรับแอนิเมชันเนาะซึ่งมันดีนะตัวปรับแอนิเมชันนี่มันเสริมความน่าเล่นนะครับไม่ได้ทำให้เก่งหรอกเสริมความน่าเล่นนั่นเองแต่ถ้าปรับโฮกุก็ว่ากันไปทีนะครับ ไป มาฮะ เริ่มมา <laughs> โอ้ย CE ซ้ำกัน2รอบนะฮะ2ใบติดเลย มา แงนกาเวนยิง มาแล้วสุบัน จะว่าไปกาเวนคาร์ดอะไรวะ <laughs> คาร์ดอะไรวะนะจำไม่ได้ทุกคน ไม่เป็นไรนะครับนะอ๋อได้พี่มืดนะครับผมพี่มืด เหมือนกาเวนของเรานี่มันจะห่างไปนะฮะเหมือนเราจะไม่ได้ง่ายๆเลยครับ แต่ผมอยากได้กาเวนนะผมพูดตรงๆ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ โอ้โหพี่มืดนะมืดอีกแล้วอันนี้มืดดำเลยอะ <laughs> หมดยังฮะ ใกล้หรือยังน่าจะใกล้แล้วนี่ผมแต่ว่าอยากได้กาเวนนะเอาไว้ผมเถอะผมอยากได้จริงๆ ผมขอร้องล่ะต่อพระเจ้า กาเวนยิง <laughs> ไม่ใช่นะฮะทุกคน เป็นตัวอาร์เชอร์นะครับผม อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัวดีนะครับเดี๋ยวไปปั้นกันนะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่ได้ปั้นนะครับบอกไว้ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> มากันต่อนะครับ เนี่ยเซอร์วันนะครับผม ไรเดอร์ตุ้มเปี้ยงเปี้ยงไม่ทอง อ๋อ3ดาวนะครับเยี่ยม อันนี้ไม่ได้เยี่ยมที่ความสามารถหรืออะไรนะครับหน้ายี <laughs> หน้ายี <laughs> ฮอนนี่บอยส์มาสเตอร์ฮอนนี่นะครับ เอาละเฮ้ยสีทอง กาเวเลยเหรอจะออกไหม เฮ้ย <laughs> เอากาเวนผมว่ะ ได้มอร์แกนนะครับทุกคนไม่ได้กาเวนแต่ได้มอร์แกน
私を召喚したのですね。バーサーカー、モルガン。妖精国ブリテンの女王にして、反人類史を呪い続ける者。それで問題がないのなら、サーバントとして力を貸しましょう。私が女王であることは、もう変えようのない事実。
お前には私の臣下としての働きを期待します。それとも、夫として扱ってほしいですか？
โอเคเรียบร้อยนะครับผม multi แรกเนี่ยผมปิดตู้ เรียบร้อยแล้วครับ เปิดได้มอร์แกนนะครับผม สุดยอดไปเลยนะฮะ multi แรกนะครับผม โดยเธอเป็น class Berserker เป็น 5 ดาว limited นะครับแต่ว่าผมยังไม่อยากได้ <laughs> นึกว่าออกยากนะครับผมอันนี้ผมขอพูดหน่อยแล้วกันนะหลายๆคลิปมาละคือจะสังเกตได้ว่าคือเกมนี้นะครับ Fate Grand Order เนี่ยมันแจก 5 ดาว ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่สำหรับผมเนี่ยมันแจก 5 ดาวง่ายมากเลยอ่ะผมได้ 5 ดาวเยอะแล้วนะผมแต่ว่าเดี๋ยวผมมาอีกรอบนึงพอดีเดี๋ยวผมขอไปรีคอมก่อนนะครับเพราะว่าคอมมันช้านะผมยังไงก็คือรอบนี้เราได้มอร์แกนแล้วผมยังไงเดี๋ยวเราเปิดกันต่อจนกว่าเพชรจะหมดนะครับโหแต่ดูมอร์แกนเนี้ย มอร์แกนน่ารักมากครับทุกคนโอ้ยมาสเตอร์ฮอนนี่อยากได้ละสิ <laughs>
ถึงจะพูดเต็มปากเต็มคำนะครับผมว่าผมเนี่ยไม่อยากจะได้มอร์แกนนะครับผมเพราะว่านะครับมอร์แกนนี่นะครับคือสิ่งที่ดีที่สุดในตู้นี้สำหรับผมครับเพราะผมครับไม่ได้บาเกสหรือว่ากาเวนจังที่เราอยากจะได้นั่นเองครับโดยผมนะครับได้ทุ่มทุกอย่างทั้งตั๋วทั้งเพชรนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เราเปิดไปเนี่ยแน่นอนครับผม spoil แล้วว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้นั่นเองครับส่วนสาเหตุที่ผมมา spoil นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเพราะบาเกสครับจะเป็นตัวละคร Servant นะครับผมที่จะปลดล็อกเมื่อเราเล่น Lostbelt 6 นั่นเอง ซึ่งตัวผมในตอนนั้นน่ะยังเล่นถึงแค่บทคาเมลอตเองครับซึ่งเป็นบทที่เรียกได้ว่ายังไม่ถึงไหนของ Lost Blade ด้วยซ้ำไปนะครับ
เราต้องมาไม่ได้กาเวนหรอวะเฮ้ยเพียงเพียงโคเฮ้ย
และส่วนต่อมาคือผมไม่อยากจะทำให้คลิปนี้มันยาวนะผมว่าคลิปนี้เนี่ยมันไม่มีไฮไลท์อะไรเลยนะครับผม
กาเวน พูดกับฉันมาว่ากาเวนใช่ไหม
คือ นอกจากได้มอร์แกนเนี่ยผมก็ได้แค่ซิกฟรีส
กาเว
ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันเท่ไหมมันก็เท่แหละแต่ถามว่ามันน่าสนใจไหมก็ขอตอบเลยนะครับผมว่าไม่น่าสนใจสักนิดนะครับและนั่นคือทั้งหมดในคลิปนี้นะผมบอกเลยว่ามอร์แกนเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ผมติดมอร์แกนแล้วนะครับ แล้วผมก็มีเรื่องที่อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับ master ที่อยากจะเป็นเพื่อนกับผมนะครับใน Fate Grand Order สามารถเป็นเพื่อนได้นะผมโดยผมจะมี2เซิร์ฟเวอร์เนาะแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆนะครับผม add กันมาหน่อยเพราะผมก็อยากจะมีเพื่อนใน Fate Grand Order อยากเป็นเพื่อนกับ master ในช่องของผมบ้างนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะให้ตัวเลขในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก่อนนะครับ เอาล่ะแล้วต่อมาก็เซิร์ฟ NA นะผมอันนี้จะเป็นเซิร์ฟที่ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยแต่ว่าก็อยากให้ add กันนะครับ และนั่นคือทั้ง2เซิร์ฟนะครับผมขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นหลักส่วน NA เนี่ยผมเพิ่งกลับมาเล่นไม่สิต้องเรียกว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานนะครับผมยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปการเปิดตู้นี้นะครับผมเพื่อนๆชอบกันเปล่าครับถ้าชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอให้เปิดได้ servant ที่คุณต้องการนะครับผมเอาล่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเหล่า master แห่งคาเดีย สวัสดีครับ